อัน มื้อกันซื้อ 00 10 บาทอะ กันฝันว่าไปซื้อเป๋ เออ
เออ
แล้วก็เอาตัวท้ายมาแล้ว 00 รถ ซื้อเสียสบายอยู่ ฝันแล้วก็ลงทุนมัน 20 บาทก็ถูกเสียอยู่ มันฝันว่านั้นนะที่ละ
วันไหน
ที่ว่าจังได้แต่เดี๋ยวนี้มันก็นาน
โอ๊ย ยามเริ่มมันก็อันบนนั่นละ
ซื้อเสี่ยงรถอะ ซื้อสามตัว เขาว่าสามตัวเขาเลย
ซื้อเดี๋ยวนี้มันก็อันเนาะ
ว่าซื้อสามตัวเอาคุณเจ้า
เอามันทันเจอได้เลขลาวแต่ว่าเราซื้อแล้วก็นั่งฟังเลย
เออ
ว่าแล้วมันจะซื้อ 399
เออ เออ ซื้อไม่ได้
เพราะถึงเขาไม่เอาออกเลขกรณี ไม่ 69 ก็เลย
ซื้อ 68 เนาะ
มีอัน 98
ว่า
เขาก็
โอ้ย ขึ้นกันแล้ว เอาเป่า
เป็นเลข 6 เป็นเลข 9 น่ะนะว่า เมื่อก่อนนั้นเราซื้อ 91 มัน 61 เลยเนาะ เราซื้อเนาะ
ว่านี่ว่าซื้อ 98 กว่าเท่า
มีเหมือน 98 68
โอ้ย กำกิน ซื้อเลขลาวหรือเลขไทย
เลขไทยนี่นะ
เลขไทยยังไม่กล้ากันเลย
เราซื้อ 68 แล้วก่อนนะเราซื้อ 61 แล้วมันออก 91 น่ะนะ อันนี้เลข 6 ตัวนี้ก็จะเป็นเลข 9 วะ
ก็เลยซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เราสามใบวางเลย
เออ
แล้วก็เราไปเลย วางที่ก่อนว่าเราฟัง
เออ
ขายมันน่ะ 77 88
อยู่ว่ามื้ออื่นนี่เราตุไปดงหลวงได้
99 วางเลย
มื้ออื่นไปดงหลวง ลอตเตอรี่
ว่าแล้วค่อยมาเป็นเรื่องว่ามึงน่ะ คือยังอยู่มันจะตาย ทั้งข้าวนั้นจะลงอีกข้างเสาตัวนี้ ถ้าเบิ่งในนี้เป็นเรื่องตาเจ้าหรือว่ากันเบิ่งน่ะ เออ มองหันล่ะ มองหันล่ะ นาเจ้าแล้ว นาเจ้าตากเอง มันนู่นมีหลายไปจะอ้อนอยู่ที่ดินมากันขุดเบิ่ง
เออ มันสะผมเอาเนาะ
เออ มองหันล่ะ นู่นนู่นนั่นเนาะ เนี่ย ถ้าค่อยมาน่ะนู่นอยู่นั่นบ่ว่าง แต่ว่ามานี่บ่ว่างตัวนี้น่ะ
เออ
ขุด ขุดแล้ว ขุด ขุดตัวนี้ลงมาลงขุมนี่บ่
พระ พระเอา
นี่ว่านี่น่ะ
เออ
บ่ว่างพระไปเท่าละน้อยเด้อ
แค่ต้องระวังเลย โอ้ย กินข้าวนี่เยอะไม่ได้เลย มีรถมันจะว่าจะเลี้ยงตัวว่างมันนี่ มีรถ
ก็รู้แล้วก็ว่า ห้ามื้อนี่ก็กับว่าไม่แล้ว
เออนี่แหละ
นอว่าง
ขนาดรถมาดีเธอแล้วก็ยังอยู่นี่
รถก็จนค่าเนาะ
เออ
รถก็จนอยู่เนาะ
เออ
ยังมีคุบนาเฮออยู่เนาะ
มาอยู่แนวนี้พอดอนนี้ก็คือสูงคอยไปทางคุณวัดวาบ
แล้วค่อยเบิ่งก็คืออยู่ มันโน่นหน่อยหนึ่งระหว่างเนาะ มันถูกมาทางนี้อยู่แล้วเหรอ เฮ้ยรุ่นน้องมันหายกระแทกแยกอย่างเนาะเงินเฮ้ยก็เฮ้ยเอาเฮ้ยหน้าเนาะว่า แล้วก็จะตีทิมมันแล้ว
โอ้ยอันนี้ไม่ได้ที่มันเป็นพวกเขานะว่า อาทิตย์ขึ้นเฉยว่าคือเฮาเป็นหมานี่
อืม
หมาคือเป็นหมาแล้วแม่คือมันตัวกับตัวแม่แม่แม่กันอยู่น้ำมันเนี่ย
เขาก็ได้อำนาจเขารวยกว่า
ประธานจะไปครับ
เขารวยกว่าเลยนะเขาได้อำนาจได้เงิน
โลกก็ยากตายลงที่ดินคือเก้าเห็น
อืม
เออ
บอกว่าที่นี่
เห็นก็ขึ้นชื่อนั้นใกล้
คนงานถือว่าแผ่นดินแผ่นยากันยังตาย
เขาเลยว่าอยู่เงินมันมีอำนาจ เขาเลยไม่ได้ยานอยู่เลยไม่ได้คือ
อ้ายว่าไปก็ย่านกับเสียเจอนี่ละ
เออ
แนวห้าวะ
เออใช่ใช่
คนไม่รู้จักกาลเทศะ
มันเท่ากับตายย้อนคำเบาได้เดี๋ยว
เออคือมันนะตายย้อนความเมาอยู่
เดี๋ยวมันไม่ได้พูดก็ย้อนคำเบา
มันอื่นตายย้อนปะพังคะตายย้อนสิ
เมียยิ่งมาพูดยังยิ่งมามีคนน้องเขาเมาบ่
แล้วยิ่งกระบวนวานมันเพื่อละเว้าคือมันไม่ใช่เว้า
เออ
เขาเว้าย่านจะคิดเกี่ยวคนเด้อ
เออคนเราก็เยอะ โอ้ยอยู่นี่ อยู่นี่เป็นฟ้าว่าไม่ดีอยู่โอ้ย
โอ้ยกันก็ผู้เดียวจะเท่ากระโตเท่าโอ้ข้ามไปแต่ก็พี่เด็กเบิ่งก็ได้
โอ้ย มันไม่ได้สวน
มันเป็นแต่ช่าง
ไม่ได้สวนไหม
กระโตเท่าเริ่มไปมากๆไปก็ห้องไม่ได้เฉลงกันเบิ่ง
อืม
ไปเป็นจะเปิดแล้วก็ตุ๊ก ตายก็เราไม่ได้อยู่ว่าตายแล้วเราไม่ได้ ไปทิมผีได้แบบนี้เลย
น่าถือว่า
ตายก็เรามีทิมผีมันบอก
อยู่ผู้เดียวแล้ว
คนว่านะมันบาดลึกเลยความหูจืดเด้อ
เออเมื่อห้ามไม่มามันคือมีรักเป็ดรักไก่มันมาห้ามมาแล้วล่ะลูก มันเอามันอ๋อมันตาย เห็นท่าวิเศษเขากันเท่านี้นะกันเราเอาไปตำรวจ
อืม
เข้าดูทูกกันถ้าเอาข้าวเขากันกินหมดแต่ละมือ
ถ้าว่าหาสเต็กอย่าง
โอ้
เรื่องกัน
กันเจอรถฟังนะกันเอาไอ้นั่นแหลมแบบนี้แล้วกันเอาเงินได้แค่1,000
นั่น
ว่ากันทุกที่
โอ้
ว่ามาเป็นลูกโลอยู่ กันเชื่อเชื่อฉี่เพลอกันนุ่งชินฉี่นะเลิกว้าวเชื่อเจ้าลนค่านะเฮ้ยอย่าไปว้าวนะ
เออ ข้าแล้ว
สมัยนั้นก็ดี
ข้านะ
เออ
เสีย
เจ้าก็โชว์คอยไม่ได้แล้วเจ้ามีเขาเจ้าเบาไปซื่อๆเจ้ามีหูจัก เจ้าหาเรื่องเจ้าเบา เจ้าแน่จริงเจ้าจื้อเลยค่อยนางขึ้นหน้าไปทางเนื้อเบา ข้าเขาได้เฮ้ยไปเบานะ เอามันทันควันเลย
บ้านก็อยู่พอดีแล้วนี่จะไปนั่งก็ไปไม่ได้แล้วเนาะบ้านนี้
ไปไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เว้าน้ำเดียวติดทองกันแล้ว
นั่นละอายเลย ตะกี้จะเอิ้นเชื่อแล้ว
มันไม่ได้โอ้ย
เดี๋ยวนี้ยังไปน้ำอีปานได้อยู่เดี๋ยวนี้
ไปป่านในทุกอีเต้ยังว่า
เนี่ยจากมือนึงก็เดี๋ยวก็มีเห็นเลยเนาะเห็นเนาะกับอีปานดี
มีท่านเห็นมีป่านมันอดทนได้
แล้วเบิ่ง
เอามันเป็นเลยค่ะ
เฮ็ดมันว่า
คือผมมาฝากมันยังไงนะ ก็เปิดแล้วก็
แต่ต่อไฟตามหลังค่อยเลย คนยันกับต่อไฟอะมอเป็นหาว่า โอ้ตามก็ดี แค่ทำโมนก็ไม่เจ็บเจ็บ มันไม่เห็นเจ็บเลยกันนะ
มีช้าอย่าว่าก็ไม่ใช่เห็นไปที่เจอ
นะครับนี่ก็ปรับพื้นใกล้เสร็จแล้วนะครับขุดร่องเทคานนะครับทีนี้ ถ้า ใส่คานเรียบร้อยก็จะเทปูนนะครับ อันนี้ใส่พื้นนะครับ ปรับพื้น เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ขุดร่องอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับเนี่ยขุดร่องแบบนี้นะครับ ร่องเทคานนะครับไหนล่ะ ที่ไหนเนาะแบบนี้นี่
ไหน
นี่ร่องเทคานนะครับ
วางลง
วางเหล็กลงนะครับ แล้วก็เทปูน
วางข้างให้
เขาเรียกว่าเทคาน
ต่ออีกขึ้นแน่
ตอนนี้ขุดร่อง ขุดร่องเทคาน ใส่คานเรียบร้อยแล้วก็จะ เอาปูนซีแพคนะครับ มาเท พื้นทำพื้นบ้าน หลังใหญ่ก่อนนะครับ เนี่ย นั้นห้องน้ำห้อง ส้วมห้องครัวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องน้ำห้องส้วม ตอนนี้ก็จะเทพื้นนะครับ เดี๋ยวไปขุดร่องก่อนนะครับ